โอเคก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็วันนี้อยู่ในเกมของ Stardew Valley ถุยไม่ใช่ Terraria นะครับ โอเค นี่คือบ้านที่เปลี่ยนแปลงไปหมดทั้งหมดเลยนะ ก็ตอนนี้มี NPC NPC อะไรนะที่มันขายของอ่ะ อันนี้เป็น NPC ครับเนาะ อันนี้เป็น NPC อะไรอ่ะ นี่ NPC พวกขายของสารพัดนะ แล้วก็นี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะ นี่ขายพวก อะไรแบบนี้เนาะ ของตกแต่งบ้านนะ แล้วก็ไอเทมนี่ผมที่ เล่นนอกรอบมาแล้วฟาร์มมาได้ ครับ อันนี้นะฮะ ครับ อันนี้แล้วก็เกาะ ต่างๆ แล้วก็มีรองเท้าติดปีกนะครับ ซึ่งมันทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็อาวุธตอนนี้ก็คือที่ขาดไม่ได้คือบูมแมลงตอนเนี้ย ที่ดีที่สุดนะตอนเนี้ย เล่นนอกรอบนี่คือแบบตายเยอะมากนะครับนะ โอเคเนาะ เดี๋ยวตอนนี้ เดี๋ยวเราจะ ผมได้สำรวจ เดี๋ยวดูแมปแป๊บนึง ดูแมปใหญ่ขยายใหญ่ ไม่ มันต้องดูอันไหนนะ ดู minimap อันนี้ขอบมัน map มันดูยังไงนะเนี่ย นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ เป็นแบบถ่ายรูปปะ ไม่รู้อ่ะ นี่ เอ้ย เดี๋ยว ลงมาก่อน ลงมาก่อน หนีก่อนจ้า เดี๋ยว ผมเนี่ยมีกดตัว E ก็คือแบบปล่อยแบบแขนอย่างในเรื่องสไปเดอร์แมนนะ ไปไป อย่ามายุ่ง อย่ามายุ่ง ออกไปซะ โอ้โอ้โอ้ แน่แน่ ตาย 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 เอาดิ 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 มาดิครับ มาดิครับ มาอีก มาอีกดิ มาอีกดิ นี่ก็ใกล้จะปีใหม่แล้ว เดินทางใครที่เดินทางกลับ ต่างจังหวัดนะครับ หรือว่ากลับบ้านเนาะ ก็เดินทางปลอดภัยแล้วกันนะครับนะ เดี๋ยวปีใหม่ เดี๋ยวก็จะอวยพรอีกทีนึงนะครับนะ เดี๋ยวเพิ่งหายหนีไปไหนกันเด้อ โอเค เดี๋ยวเราจะ มันก็จะค่ำแล้ว อันแน่ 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 ได้อะไรมาวะเนี่ย ไม่รู้ไม่ได้ดูนะ เดี๋ยวเราจะไปเอา ไปเปิดดินแดนใหม่นะครับ กด M นี่ไง นะครับผมได้ตะลุยเกือบทั้งซ้ายทั้งขวานะ ดูแบบ ด้านขวานี่อาจจะถึงตรงนี้นะฮะ แล้วก็ตายนะฮะ แล้วก็ดูส่วนด้านซ้ายนี่ ผมก็ไปไกลอยู่นะ นี่ไงไปโผล่ดินแดนทะเลทรายบ้างไปโผล่ตรงนู้นตรงนี้บ้าง ยังไม่หมดนะฮะเนี่ย ดูดิ อ้าวเฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้โหค้างคาวบ้า โอ้โห เอามาดิ มาดิ มาดิ เออ ปึ๊บ โอเค ไปเลยจ้า ไปเลย ไม่มีไปเรียนยาเนาะ โอเค ตรงไหนนะที่เราสำรวจ ตรงนี้ใช่ไหม เฮ้ย ข้างหน้า ข้างหน้านู่น ข้างหน้านู่นนะฮะ จำผิด ทึบ เดี๋ยวเราขอเอาต้นไม้ไปด้วยแล้วกันนะ รู้สึกว่าไม้จะขาดแคลน ไม้ขาดจริงนะเนี่ย อะไรเสียงแดงลงไป เอาเงิน เอาอีกแล้ว ลงไปซะ อย่าได้มารังควานข้า นี่เนี่ย ตัวเนี้ย ตัวนี้ฆ่าแบบโคตรง่ายนะ มันจะหลอกให้เราตายใจเมื่อเราเข้าไปใกล้ๆหามันเนี่ย เออ นั่นแหละ บูมแมลงนี่จริงๆมันเรืองแสงในที่มืดได้นะ โอเค อ้าว อ้าว กบใช่ไหม ปิรันย่าใช่เปล่า เอาเฮ้ย ค้างคาว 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 อือหือ โอเค ตายซะ เดี๋ยวตอนนี้เราเอาต้นไผ่ก่อน เออ ไม่ใช่ไหน อันนี้ใช่ไหม เออ เอาต้นไผ่ก่อนนะ ทีว่าบ้านเราใช้ต้นไผ่เนาะ อ้าว ซอมบี้มาอีกแล้วเหรอ แป๊บนึงสิ โอเค เราลงตรงนี้ ไปเลย ไม่อยากให้ซอมบี้มาเยอะนะครับ อ้าว ปิรันย่า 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 โอเค แร่เราก็มีนะ แต่ โอเค เราต้องค่อยๆลงไป โอเค ค่อยๆลงเนาะ เรามาสำรวจกันนะครับ โอเค ชืบ นี่ไง ผมเจอบ้านอันนี้ด้วย บ้านแบบใต้ดินเงี้ย อันนี้คือทางที่เรายังไม่ได้ลงไปเนาะ จะเป็นน้ำหรือเปล่า ใช่ เป็นน้ำ โอ้โห เราจะไปยังไงวะเนี่ย โอเค ไปด้านข้างนี่ก็ได้ ชืบ ลงไปตรงนี้ก่อน นี่ปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยชึบ จมน้ำตายป่ะวะเนี่ย โอเคไม่มีเนาะ เดี๋ยวนี้แหละเอาก่อนแป๊บหนึ่ง copper bar copper oak เราก็เอานะเก็บหมดนะครับ เดี๋ยวเราลงไปซิ ลองลงไปซิ ตัวอะไรอยู่ข้างในอ่ะ ค้างคาวใช่ไหมเมื่อกี้เหมือนเห็นอยู่ อ้าวผึ้งนี่หว่า เออตายซะ อันนี้ก็คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวนะขอวางท็อตก่อน มันคืออะไรทุกคนขอเก็บแป๊บหนึ่ง butterfly อะไรวะ เฮ้ยได้อะไรอ่ะ น้ำยานะฮะน้ำยาอะไรก็ไม่รู้ โอเคเดี๋ยวเราติดฮอสไว้ก่อน โอเคตรงนี้ก็ตันนะครับนะ ด้านซ้ายเนี่ยลองลงไปซิ อ้าวโหผึ้งอีกแล้ว เฮ้ยข้างบนข้างบน ข้างบนนี่เป็น เป็นแร่เนาะ โอเคเดี๋ยวขุดก่อนนะจ๊ะ สลามอีกแล้วมีสลามอีกแล้วเหมือนสลามจริงๆเลย silver แร่เงิน เดี๋ยวขอเอาแร่แป๊บนะครับทุกคน ช่วงนี้เริ่มต้นเราต้อง อะไรที่เราเอาได้แล้วก็เอาให้หมดแล้วกัน โอเค เอาทอสวางก่อน โอ้ย อ้าวสวัสดีพึ่ง เอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิ เออโดนแล้วหนึ่ง เอาอีกดิ มาอีกมาอีก มาอีกอีกทีหนึ่ง อีกทีหนึ่ง อีกที โอเคเดี๋ยวอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวตัวอะไรสลาม ไปไกลเลยปิรันย่าก็ไปไกลๆซะ อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหยิงสอนกันใส่แบบนี้แล้วเหรอ อ๋อสลามนี่เอง เออมาดิแลกกันแลกกัน ชึบ อีกทีนึงอีกทีนึง ขอซ้ำๆเลยได้ไหม เน้นๆเน้นๆเออนั่นแหละไปดีกว่า อุ้ยยาเราเอามาไหม ตายหาแล้วไม่ได้เอามากินเห็ดก็ได้ อ้าวอ้าวอ้าวเฮ้ยไม่ถึงไม่ถึง อ้าวเฮ้ยอือหือ หลบเก่งจังวะ เออ อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวรู้สึกว่าตรงนี้จะมีประเด็น อ้าวปักก็ไม่ได้ปักตรงนี้ละกัน โอเคเดี๋ยวตัวนี้มีเดี๋ยวเราขอฆ่าตัวนี้ก่อนเนาะ เพราะว่ามันเจ้าเล่ห์มากนะตัวนี้ เอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิ เอาดิโอ้โห โอเคเดี๋ยวขอ เอาแร่แป๊บก่อน silver oak เนี่ย silver อะไรล่ะ copper เอาแร่ก่อนเอาแร่ก่อน โอเคเดี๋ยวเอาให้หมดเลยแล้วกันเนาะ เกาะตรงนี้ก่อน แล้วเกาะตรงนี้ อ๋อข้างบนมันเป็นน้ำนี่ลืมไป เชี่ยละแล้วกูจะออกยังไงวะเนี่ย เอาเฮ้ยเดี๋ยวปิรันย่าปิรันย่า โอ้โหเกือบตาย ไปให้น้ำมัน ค่อยๆไหลไป ไม่มีจริงๆหรอ อะไรที่มันเพิ่มเลือดได้ไม่มีจริงหรอ โอเคไม่มีก็ไม่มีสลามก็อยู่ข้างล่างด้วย ชึบโอเคเฮ้ยติดดินว่ะ มาดิสู้ด้วยสมองครับผม เฮ้ยหลบได้ว่ะ มาดิมาดิ อยากตายเองก็เข้ามา เอาเฮ้ยมันเด้งมาอยู่นู่นนะ มาดิ อ้าวเฮ้ยมันหลบได้วะ นี่แหละ โอเค ชึบ ชึบ เอ้ยมันจะถึงเราเมื่อกี้ โอเควางตรงนี้ก่อนมา อันไหนอันไหนอันไหนโดนสิโดนสิโดนนี้ก็โดนสิ โดนสิครับ อันไหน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 ไม่ถึงแล้วไม่ถึงแล้วสิ ตายซะ อ้าวเฮ้ยพึ่งมาพึ่งมา โอ้โหไม่น่าหาเรื่องเลย ตรงนี้เป็นมีแร่นะแต่เราดินมันบังเยอะไปหน่อย ไม่เป็นไร ซื้อค่อยๆลงค่อยๆลง ปักทอชจ้า เฮ้ยแท่งไฟ โอ้โหปิรันย่าเพียบเลย มีตรงนี้เป็นแร่มา เอาเลยไหมไม่เอาเจ้าเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เฮ้ยเราได้หัวใจเราจะเพิ่มแล้วทุกคน แต่มีตัวอะไรมาเด้อโอเค ได้เราจะมีหัวใจเพิ่มแล้วหนึ่งดวง เคยเล่นอยู่ในตอนมือถือนะเก็บหัวใจสีแดงแบบนี้แล้วก็กด ปิ้งหัวใจเพิ่มมาแล้ว โอเคแต่เราก็ต้องหายุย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  โอ้ดีดีดีที่มันมาตกไปไกล เนาะ ปึ๊บ ตรงนี้ตัน อันนี้เป็นทอช เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ ปึ๊บ เสียงอะไรวะ เฮ้ย ดนตรีเปลี่ยน อะไรวะเนี่ย อ้าวค้างคาวค้างคาว ค้างคาวค้างคาว กูซ้อมมาดี part นี้กูซ้อมมาดีเอ้ยได้ระเบิด เสียงอะไรวะ ถึงไหม โอเคถึง โอเคส่งบูมแมลงไปกวาดพื้นที่ก่อน ตัวอะไรอ๋อสลาม อ้าวเฮ้ยโดนอะไรวะ รู้สึกว่ามันจะตันแล้วเหรอ มาดิมาดิ อ้าวตายแล้วเหรอ อ้าวเฮ้ยเขียวๆนั่นมันอะไรมันเราเก็บมาได้ไหม อ้าวเฮ้ยมาดิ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  มาดิมาดิ โอ้โหจะตายปะเนี่ยจะตายปะเนี่ยไม่เอานะ มาตั้งไกลไม่ยอมตายหรอก เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอพักฟื้นก่อน ไม่มีเลือดแล้ววะทำไงดีวะ อ้าวต้นพวกนี้ เฮ้ยเรามาตรงนี้ได้ ตรงนี้มันคืออะไรอ่ะขุดได้ไหม เหมือนว่าเราจะเจอทางตันแล้วว่ะทุกคน ฟึบฟึบ ต้นไม้แบบนี้เราเอาไปได้ไหม เฮ้ยมันอะไรอะ ไม่รู้ช่างมัน ปึ๊บเอ้ยเฮ้ยอุ้ยเชี่ยแล้วข้างล่างแม่งมีปิรันย่าเว้ยอ้าวค้างคาวอีก อันตรายอันตราย ฟืบ ฟืบ skeleton หรือเปล่า ฆ่าตัวนี้ก่อน ฆ่ามันก่อน เอ้ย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  เออเอาดิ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 แบบนี้ก็ชอบสิ เออ เอาทอชวางก่อน ป้าบ โอเคเดี๋ยวอุ้ยอุ้ยโอ้โห เฮ้ยเดี๋ยว มันเป็นอะไรอ่ะ อะไรอ่ะมันเป็นอะไรเหรอ มันคืออะไรอ่ะต้นไม้ ต้นไม้ ต้นไม้ใต้ดินเหรอ ไม่รู้นะเนี่ย แต่วางทอชไปก่อน มันเป็นอะไรต้นไม้เหรอ เฮ้ยอัปเดตใหม่ไม่รู้เลยนะเนี่ย มันเป็นโพรงอะไรอ่ะ ลองเว้ย เฮ้ยเดี๋ยวทำไมมันเป็นที่โล่งๆแบบนี้นะ เอาดิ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  เอาดิเอาดิค้างคาวค้างคาวมามามา ค้างคาวมา เออ ชึบ อุ้ยทำไมมันดูโล่งเยอะจังเลยอ่ะ อุ้ย อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใครยิงใครยิง ไอ้ผึ้งตัวไหนยิง ชึบชึบ ตรงนี้เป็น น้ำปึ๊บโอเคโอ้โหแร่ชัดๆเนี่ยโอ้โห วางทอชก่อนจ้า โอเคอุ้ยแร่อะไรแร่ทองเหรอ แบบนี้ก็ โกเจอสมบัติครับทุกคน เจอทองจ้า แบบนี้ก็จัดเลย เราจะได้ชุดเกราะทองปะเนี่ย เดี๋ยวขุดก่อน ขุดก่อน ขุดก่อน ไว้แต่เร็ว อ้าว เฮ้ยทุกคนเราเจออะไรอีกเนี่ย ขุดไปขุดไปเราเจออะไรเนี่ย อารยธรรมโบราณเหรอ แต่เนี่ย คู่อริกันมานานมากเลย ข้าวๆเนี่ย ตายไปซะ เอามาอีกแล้ว เผลอเป็นไม่ได้ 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 นี่คืออะไร อ้าว อ้าว เฮ้ย กับดักเหรอ เอ้า เอ้า ตายเฉย โอ้ อะไรวะเนี่ย ไปตั้งไกล อ้าว NPC ตัวใหม่ อ๋อ นี่มันฮิลได้เนาะ ไหนดู บ้านเราซีมี NPC เท่าไหร่ละ มีทั้งหมด4ตัว นะครับ ไหนลองถาม NPC ไกด์ซิว่า เสียดายทองเมื่อกี้เนาะ เสียดายอะ อันไหนวะที่มันเรืองแสงได้ อันนี้หรือเปล่า อ๋อ มันเอาครับ อันนี้ได้เนาะ เป็นแคมป์ไฟสีเขียว อ๋อ มันทำไมแมลงมันอยู่เต็มบ้านเต็มเมืองหมดเลยเนี่ย เอ้ยมันคาบอะไรได้บ้าง อ๋อ มันแค่ อันนี้เหรอ ไหนลองโกดิ เศษทองครับ ทองได้ ก็รู้แล้วแหละ อันนี้อ่ะ อุ้ย ดาบ ดาบ อุ้ย เท่ว่ะ เราต้องใช้12อัน แล้วก็ใช้เยื่อนี่ อ๋อ อุ้ย แต่มันเท่นะทุกคน เกาะมัน โอ้โห นี่อะไรอ่ะ อันที่อัญเชิญเหรอ เฮ้ย แต่มันเท่นะ เท่จริง เท่จริง น้ำยาพวกนี้อ่ะ อ๋อ ทำเป็นน้ำยา โหดๆได้ อันนี้ทำไม่ได้ แล้วอันไหนอีกอ่ะ แท่งเขียวๆ ทำมาได้ไหม ทำได้ โอ้โห อ๋อ เป็นสีเรื่อยๆเนาะ เชือกอ่ะ เชือกยังไม่ได้ลองเลย อ๋อ ทำเป็นกองเชือกได้ แต่ก่อนอื่น เราเอาไปเผาก่อน เอาแร่เผาก่อนจ้า นี่ 10 silver 4ทอง 7เดี๋ยวเอาอันนี้ไปวางไว้ตรงไหนดี ข้างบนเป็นห้องประดับแล้วกัน drop ลงเลย อันไหนนี่ก็ drop ลงเลย โอ้โห มีแต่ขยะทั้งนั้น เอานี่ทิ้งแล้วกันนะ ดาบนี่ก็ทิ้งแล้วกันนะ ไม่มีใครเล่นกับเราอยู่แล้ว เราเล่นคนเดียวนะฮะ นี่ระเบิดเก็บไว้ อะไรที่มันไม่จำเป็น มันจำเป็นหมดเลยนี่หว่า drop ลงเลย อันนี้ไม่จำเป็นทิ้ง ใยนี่เราเก็บไว้นะ เดี๋ยวเราจะไปทำกับ เสื้อเกราะนะครับ ยาอะไรไม่รู้ทิ้งไป นี่ก็ทิ้งไป นี่ก็ทิ้ง ดาวเก็บ อันนี้เอามา เอาไม่มีคู่เหรอ ไม่มีคู่แล้วก็เอานี่ทิ้งก็ได้น้ำยาพวกเนี้ย เราไม่ได้ใช้อยู่แล้วเนี่ย เอาหมวกซอมบี้ อันนี้เอามาตั้งโชว์ ตั้งโชว์ไว้อีก เอาให้หมดหมด เอาให้หมดหมด เดี๋ยวเอาทองมาก่อน มันคราฟเป็นอะไรได้บ้างเนี่ย ไหนดูสิ เอาทองมา อุ้ย เท่ว่ะ เชเด้ เท่ว่ะ โอ้โห อุ้ย เท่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  เฮ้ย ชุดทองก็เท่นะเนี่ย เฮ้ย นาฬิกานี่คืออะไรนะ จำไม่ได้แล้ว ไม่ได้เล่นนานแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราค่อยสะสมทำชุดเกราะทีเดียวเลยแล้วกันเนาะ ชุดทองอ่ะ โอเค งั้นเดี๋ยว part นี้ไว้เท่านี้ก่อน เดี๋ยวเรามาสำรวจตัวนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยว part หน้า เดี๋ยวเราอาทิตย์หน้าเนาะ part หน้า เดี๋ยวเราจะ ทำบ้านต่อไปอีกนะครับ เพราะว่าตอนนี้ NPC เริ่มจะมาแล้วนะครับ มี 4 ตัวแล้วนะครับนะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย